ความเป็นฆราวาสไม่มีข้อห้ามอะไรต่างๆเนี่ยคือ ความอยากของผู้คนที่ยังไม่หมดสิ้นเนี่ย มันก็ย่อมอยากที่จะพูดอะไรต่างๆที่อยากจะพูด ถ้าหากว่าไม่รู้ว่า กำลังคิดเพื่อที่จะพูดอะไร มันก็จะพูดไปเพราะความยินดีพอใจที่อยากจะพูดซึ่งมีอัตตามานะทิฏฐิหรือก็ มีใจนั่นแหละความที่ว่ามีใจอยากจะพูด ตรงนั้นก็ เขาจะอะไรก็คือก็ยังไงก็คือก็ช่างถ้าหากว่าเขาพูดมาในลักษณะที่ว่า มันเป็นไปในทางที่มันถูกในทางสละออกมันก็ถูกต้องเท่านั้นแหละ แต่ว่าก็อย่าไปฟันธงว่าเขาเป็นอะไร คือการไปเชื่อเนี่ยมันก็เพิ่มอัตตา ให้ตนเอง แค่ คือการฟังใครก็ช่างการเสพอะไรเรื่องอะไรก็ช่าง ให้เป็นเพียงสักแต่ว่าก็คือสักแต่ว่าอาศัย ให้เป็นเพียงเพื่ออาศัยที่ว่าการฟังเอาเพื่อเอาประโยชน์แต่ว่าไม่ให้ฟังเพื่อตัดสินใจ ก็อย่างที่เราเคยพูดคือว่าแม้แต่ที่เราพูด ก็เราก็บอกว่าไม่ให้เชื่อ แม้แต่เราเองเป็นพระเป็นนักบวชในพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่ ชาวพุทธรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นที่เคารพของผู้คนทั่วไปที่ถึงเรียกว่าพระ เป็นผู้ที่มี เขาเรียกว่า คือน่าเชื่อถือที่สุดเขาเรียกว่าเป็นผู้มีศีลไม่โกหกเนี่ย เราก็ยังบอกว่าคือ อย่าเพิ่งเชื่อ โดยความที่ว่า ผู้พูดน่าเชื่อถือ ในความเป็นพระเนี่ยมันน่าเชื่อถือเราก็ยังบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อ ก็คือก็มันก็เห็นอยู่ คือ มันต้องทำความเข้าใจ เราก็ฟังเอาเพื่อเอาประโยชน์เท่านั้น ฟังเพื่อเอาประโยชน์ แล้วก็แล้วไป แต่ว่าการที่ว่า เราไป ตีความอะไรต่างๆมันก็จะเป็นปัญหาในใจเราเองนั่น เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเราก็คือเยอะแยะนั่นแหละ เยอะแยะอ่านฟังจด อ่านฟังจดขีดเขียนขึ้นมาท่องจำจนเหงื่อแตกจนเจ็บนิ้วปวดนิ้วนะก็คือขีดเขียนนะบันทึก อ่านตรงนั้นตรงนี้แล้วก็มันดูมันดีนะคำทำนั้นทำนี้ที่มาจากครูบาอาจารย์ก็จดไว้จำไว้อย่างเงี้ย จดไว้จำไว้ ทีนี้มันก็เห็นว่าที่ทำแบบนั้น ที่ทำแบบนั้นนั่นคือมันก็ยังมีปัญหาอยู่ มันมีปัญหามันยังสับสนมันยังทุกข์ในจิตในใจ จนแม้แต่การสวดมนต์นะซึ่ง มันก็ สวด แม้แต่การสวดที่เขาสวดเพื่อที่จะเน้นสมาธิ คือไม่ต้องมีความหมาย มันก็เกิดความสงสัยว่าทำไปเพื่ออะไรทีนี้ก็มาเน้นเอาความหมายก็คือการ อ่านแปลหรือสาธยายให้ตนเองฟังอ่านแล้วก็แปลไปด้วยเนี่ย มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่คือทุกข์มันยังมีทุกข์มันยังเป็นทุกข์ ยังรู้สึกว่า มีความไม่สบายจิตไม่สบายใจ มันมีทุกข์รุมเร้า ก็ยังไม่ใช่ มันก็ยังไม่ใช่มันไม่ใช่เส้นทางมันไม่ใช่มันไม่ใช่แนวทาง ก็จน นั่นแหละ คือจน ไม่สนใจก็คือจนมาได้หลักก็คือมาได้หลักก็คือค้นหาจนได้หลักก็คือก็ค้นหาตามตำรา ตามตำราแล้วก็เอาไปเทียบเคียงของครูบาอาจารย์แต่ที่มันลงกันได้ดี ที่มันลงกันได้ดีก็คือก็ลงของหลวงปู่ดูลนั่นแหละลงของหลวงปู่ดูลก็คือได้หลักรู้ของครูบาอาจารย์ต่างๆก็คือมันก็ ลงกันได้ดีในบางประโยคซึ่งท่านก็กล่าวถึงว่า ความมีสติ หรือว่าให้มีรู้เนี่ยอันนั้นมันก็คือเข้ากันได้แต่ว่า ไอ้เรื่องเล่าหรือว่าสาธยายต่างๆเป็นบทธรรมนั้นบทธรรมนี้เนี่ยอันนี้ก็คือมันคือความ มันคือความเป็นอย่างอื่นมันคือความมีความเป็น อันนั้นมันคือความมีความเป็นนั่นแหละไม่ว่าจะอธิบายเรื่องศีลมันก็เป็นศีลสบายเรื่อง สมาธิมันก็เป็นสมาธิเรื่องฌานมันก็เป็นฌานเรื่องปัญญามันก็เป็นเรื่องปัญญามันคือการปรุงแต่ง อธิบายมันคือปรุงแต่งเอาปรุงแต่งมาอธิบายสภาวะพวกนี้อาการของพวกนี้เฉยๆอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ท่านรู้เห็นมาไม่ใช่ของเรา อันนี้ก็คือมันไปอ่านยังไงก็คือมันก็ไม่เข้าใจจนนั่นแหละก็คือได้หลักเดียวก็คือหลักรู้ ได้หลักรู้เนี่ยก็คือมันก็ ไม่ต้องการที่จะไปฟังอะไรละไม่ต้องการที่จะไปฟังไปอ่านไปสวดอะไรนะ จนถึงที่จนถึงทุกวัน เขาพากัน แม้แต่ ครูบาอาจารย์หรือว่าพระพี่เลี้ยงก็บอกว่าครูบาสวดไอ้ธรรมจักรนะธรรมจักรแล้วก็อภิธรรม คือบอกให้สวดธรรมจักรอภิธรรมมันเป็นของจำเป็นตรงที่ว่าเวลาครูบาอาจารย์ ไปงานครูบาอาจารย์ก็จะได้สวดธรรมจักร กับพระวรสูตรแล้วก็ มันมีงานมี งานนิมนต์เนี่ยคืองานศพก็จะไปสวดได้สวดอภิธรรม หรืออีกอันนึงก็คือว่าสวด มนต์เจ็ดตำนาน ซึ่งก็บอกให้เราทำในช่วง ก็คือที่เข้ามา แต่ว่าเราไม่ได้ยินดีตรงนั้นเพราะมันเคยมาแล้วไงว่าสวดไปมันก็ คือเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะว่ามันสวดกันเป็นทีมเป็นสวดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม เราจะไปสวดจะเสียเวลาตรงนั้นทำไม ก็มันก็มีจิตใจที่ปฏิเสธไม่ยอมที่จะ คือมันไม่ยินดีนั่นแหละมันไม่ยินดีที่จะสวดแบบนั้น ก็ได้เดินเส้นทาง คือเดินเส้นทางมุ่งทางเดียวก็คือว่าไม่เอาอะไร ไม่ขอเอาอะไรไม่เกี่ยวไม่ขอเกี่ยวข้องคือไม่ยินดีในการประกอบพิธีกรรมการสวด เป็นกลุ่มเป็นทีมเป็น ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ไหนก็คือมันก็ไม่ว่า มันก็ไม่ยินดีที่จะไปสวด บทไหนบทไหนตอนนั้นเพราะว่ามันก็เข้าใจแหละว่าเรื่อง กรรมวิบาก ก็คือของใครก็ของใครทำกรรมใดไว้ ทำกรรมใดไว้ ต้องได้รับผลกรรมนั้นแล้วเราก็สื่อว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เนี่ย มันก็ ตัดออกไปนี่คือตัดออกไปในการฟัง ในการฟังคนนั้นคนนี้เขาพูดธรรมะนะครูบาอาจารย์นู่นนั่นนี่ พูดธรรมะก็ตัดออกไปนี่คือมันไม่ยินดีมันไม่ยินดีแต่มันมายินดี ในผัสสะของตนเองหรือว่ามายินดีในรู้นี่แหละ มาแล้วก็คือมันก็คือยินดีในความเพียร ที่มันเป็นสิ่งที่รู้ที่เฉพาะตนเองนี่แหละไอ้ตรงนั้นน่ะก็คือ มันก็เลยกลายเป็นว่า เป็นของที่ต้อง คือตกหล่นก็คือตีตกลงไปก็คือไม่ยินดี ที่จะทำแบบนั้น ไม่ยินดีที่จะไป ฟังไปอ่านอะไรเหมือนเมื่อก่อนก็คือมันรู้ว่าเส้นทาง ที่มันถูกต้อง คือเส้นทางที่ว่า รู้ตนเอง รู้จักตนเองรู้อารมณ์ความคิดรู้จักตนเอง มันก็เลยตัดของมันนั้นไป เนี่ยมันคือวิธีที่จะไปสู่มรรคผลได้เร็วที่สุดแต่การที่เรายิ่งฟังยิ่งอะไรใครฟังครูบาอาจารย์พวกนี้นะคือมันเยอะ มันจะตีกันด้วยคำพูดคือมันไม่ได้ตีกันด้วยคำพูดหรอกแต่ว่ามันตีกันเพราะความคิด ไอ้เรานี่แหละที่ฟังเยอะๆมันจะสับสนดิเพราะว่ามันมีเมื่อตราบใดที่ยังไม่จบ ยังไม่แล้วเสร็จยังไม่เดินสุดเส้นทางการให้ภาษา การให้ค่าตามภาษาความหมายมันย่อม เป็นปัญหาคือมันจะเหนี่ยวรั้งยิ่งฟังเยอะมันก็จะปรุงตามเยอะ คิดตามเยอะเป็นนั่นเป็นนี่ขึ้นมาไม่มากก็น้อยก็ยังเป็นปัญหาอยู่ ก็ยังขวางมรรคผล เห็นไหมนี่คือพระองค์จึงบอกว่าอย่าได้ประมาทอย่าได้ประมาทในสังขารทั้งปวง สังขารทั้งปวงก็คือก็คิดพูดทำในมันก็มีความคิดมันก็มีคำพูดแล้วก็การกระทำแล้วก็ นั่นแหละก็คือท่านบอกว่าอย่าประมาทในสังขารทั้งปวงแล้วก็ ท่านก็บอกอีกว่า คือธรรมทั้งปวง ไม่ควรยึด ไม่ควรยึดฉะนั้นก็คือเราก็ต้องทำความเข้าใจ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจแม้แต่ คือ เราที่เป็นที่คอย คือคุยกันอยู่บ่อยๆเราก็บอกว่าอันนี้ก็คือ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เราพูด จงทำความเข้าใจเอง ทีนี้ แม้แต่เราเองที่พวกเราคิดว่าเรียกเราว่าอาจารย์อาจารย์นี่ เรียกว่าอาจารย์อินอาจารย์ เราเองเนี่ยคือก็ยังบอกพวกเราก็คือที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ว่า นี่ก็คืออย่าเชื่อเนี่ยก็คือย้ำเลยว่าอย่าเชื่อ อย่าเชื่อเลยในสิ่งที่เราพูดอย่าเพิ่งเชื่อแต่ลองพิสูจน์ก่อน ทีนี้เมื่อเข้าใจตัวนี้ได้ยินได้ฟังใครต่างๆพูดเรื่องภาษาตรงภาษาธรรมอะไรต่างๆก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ เช่นกัน เพราะว่าการเชื่อไปเลยเนี่ยมันก็คือการให้ค่าตามภาษาความหมายนั้นมันก็เป็นปัญหาในจิตในใจมันก็ทำให้เกิดนิวรณ์ก็คือทำให้เกิดความสงสัย มันทำให้เกิดความสงสัยในจิตในใจตนเองก็คือก็สังขารนั่นแหละคือการ มันก็เกิดจากผัสสะเห็นไหมผัสสะเป็นสมุทัยเป็นเหตุ แล้วก็การที่เรามาคิดตามแล้วก็ให้ค่าคิดตาม มันก็คือผลของมันแหละผลมันคือเป็นทุกข์มันก็เป็นกรรมวิบากส่งผลในทันทีในปัจนั้นประเดี๋ยวกว่านั้น นี่คือต้องเข้าใจคือเราพยายามพูดหลายๆ คือในหลายๆมุมให้เข้าใจเพื่อที่จะให้มันกระชับ ให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้มองแบบมันเหมือนกับว่า ให้มองมันออกเร็วๆแต่ว่าเราไม่ได้ไปขยายอะไรที่มันเป็น เรื่องเป็นราวเยอะๆไกลๆ คือการไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรรมวิบากมันก็เป็นลักษณะทุกข์มันก็เป็นของไม่เที่ยงมันก็เป็นอนัตตามันก็เป็นสังขารหนึ่ง แล้วก็การที่เราไปยินดีอย่างนั้นมันก็เป็นความประมาทเช่นกัน มันก็คือการติดข้องพอใจมันก็คืออวิชชา เห็นไหมมันจึง เชื่อไม่ได้คือมันจึงเชื่อไม่ได้ มันจึงเชื่ออะไรไม่ได้ แม้แต่เนี่ย ผู้พูดน่าเชื่อถือได้ว่า เป็นอาจารย์ของตนเอง นี่ก็อย่าเพิ่งเชื่อ หลักกาลามสูตรเราก็กล่าวถึงว่าเอาไปเทียบคือ ต้องเอาไปใช้แล้วก็หลักตัดสินธรรมวินัย8ประการก็เอาไปใช้เอาไปเทียบ เนี่ยมันจะดีในเส้นทางก็คือมันจะทำให้ละ มันจะละมันจะลดละความพอใจยินดีในการฟังต่างๆคือ เมื่อก่อนมันจะมีการว่าต้องมีครูบาอาจารย์โน่นนี่นั่น อย่าประมาทอย่าไปลบหลู่อย่าไปอะไรท่านคือต้องมีครูบาอาจารย์ โอเคเลยเมื่อก่อนเราก็เชื่ออย่างนั้นว่าต้องมีอาจารย์คอยเกาะนั่นนี่แล้วคือแล้วก็ใครพูดเขาพูดยังไงก็ต้องเชื่อไปงั้นต้องคอยทำตามทุกอย่าง แต่พอไปมาคือมาเข้าใจธรรมะแล้วก็คือ มันก็ ไม่จำเป็นต้องไปคอยเกาะติดอย่างนั้นไม่ต้องเป็นต้องไปคอยเชื่ออาจารย์ทุกอย่างเห็นไหม อันนี้ก็คือมันเป็นสิ่งสำคัญ มันจะลงหลักธรรมที่พระเจ้าท่านกล่าวไว้ชอบแล้วนะ ว่าอย่าเพิ่งเชื่อในหลัก10ประการที่เรียกว่ากาลามสูตร ครูบาอาจารย์เนี่ยเราเป็นเพียงสิ่งอาศัยตรงที่ว่าท่านรู้เห็นมาแล้วแล้วก็ท่านก็ชี้แนะนำบอกเส้นทางให้เราเดินไป ทีนี้เมื่อเรา ลองเดินตามที่ท่านแนะนำ มันถูกทางแล้วเนี่ย มันถูกทางแล้วตรงเส้นทางแล้วก็คือไม่ตกข้างทางแล้ว ไม่ตกข้างทางแล้วก็คือ มันมีแต่เราเองนี่แหละ ต้องดูแลรักษาชีวิตตัวเองแล้วก็เพื่อจะเดินให้มันไปสุดทางโดยที่ ไม่ไปหลงเพลิดเพลินตกเส้นทาง มันมีแค่นั้นครูบาอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยถ้าหากว่าเป็นลักษณะที่ว่าการมัน ถ้าหากว่าเป็นการช่วยเหลือทางอัตภาพร่างกายมันก็เหมือนกับว่า ก็คือลอยคออยู่ในน้ำหรือว่า จมอยู่ ตามขี้คงขี้เลนโคลนดูดเนี่ย ท่านเป็นคนดึงขึ้นมาให้ เหยียบบนพื้น ให้เหยียบบนพื้นอ่ะเนี่ยก็คือเหยียบบนพื้นบนฝั่งอ่ะ ริมฝั่งริมติ่ง ที่พ้นจากโคลนตมที่พ้นจากน้ำนั่นแหละ แล้วก็ท่านก็บอกว่าเนี่ยเดินไปนะอย่ากลับหลัง เดินไปนะอย่ากลับหลัง ถ้าเดินไปแล้วเนี่ยคือมันก็ปลอดภัยสบายก็คือไปถึงที่หมายแน่นอน แต่ถ้าหากว่า เรายังมีความสงสัยว่าไอ้วิธีที่เราเจอมามันคืออะไรแล้ว ย้อนกลับไป ลุยไปใน โคลนตมขี้ลงขี้เคนขี้เลนโคลนดูด มันก็จะเขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการฆ่าตัวตายฉะนั้น ไอ้สิ่งที่มันเจอมาแล้วเนี่ยไอ้เจอมาแล้วมันผ่านมาแล้วได้ยินได้ฟังมาแล้วเนี่ยแล้วก็ได้เห็นได้เจอมาแล้วเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะไป ทำความอาลัยอาวรณ์หรือว่ายินดียินร้ายสงสัยอะไรกับมัน ให้มันเยอะควรที่จะมุ่งไปข้างหน้าโดยฝ่ายเดียว เพื่อที่จะไปถึงจุดหมาย เพื่อความปลอดภัยถึงที่สุด เพื่อความปลอดภัย เนี่ยถ้าหากว่าเราเดินไปเดินไปเอ๊ะ ลุยโคลนมาอยู่ในโคลนดูดนู่นนั่นนี่ ยังสงสัยหยุดคิดอยู่นั่นก็คือ มันก็เสียเวลาแล้วจะโทษใครไม่ได้ครูบาอาจารย์ท่านก็คือก็ได้แต่ยกขึ้นมา ให้เหยียบบน ตลิ่งบนฝั่งแล้วก็ถ้าเราเดินไปแบบ ด้วยความเพียรเดินไปตามกำลังเนี่ยจะเหนื่อยจะล้าแล้วก็เดิน เดินเดินช้าเดินเร็วก็แล้วแต่กำลังมากกำลังน้อยอันนี้คือมันวัดกันไม่ได้เหมือนคนเดินทางแต่เราจะถอยหลังไม่ได้ แล้วก็เราก็จะมา จม อยู่การนั่งคุ้นคิดกับสิ่งที่มัน ผ่านมาไม่ได้ มันต้องไปแบบไม่แคร์ ไปแบบไม่แคร์ข้างหลังเลยไม่แคร์อดีตเลย อันนี้ก็คือมันคือผู้เด็ดเดี่ยวผู้มุ่งมั่นจริง คือซึ่งเราก็ทำมาอย่างนี้นะคือเราทำมาอย่างนี้ ทุกอย่างมันเราก็มีมาหมดนะคือครอบครัวภรรยาลูก พ่อแม่ก็มีน้องญาติก็มี แต่ออกมาทุกคนก็ยังมีชีวิตอยู่ ทุกคนก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ การที่ทุกคนมีชีวิตอยู่เราไม่สามารถที่จะพึ่งเขาได้ เราไม่สามารถที่จะพึ่งเขาได้ถ้าหากว่าเราคอย ถ้าหากว่ามันมีความคิดว่าพึ่งให้ลูกเลี้ยงเนี่ย แล้วก็อยู่ให้ประคบประหงมหาเงินส่งลูกเรียนจนจบสูงๆง่ายๆก็คือถ้าหากว่าจบด็อกเตอร์เนี่ย แล้วก็เพื่อจะไปอาศัย ความรักความกตัญญูจากลูกเนี่ยมันก็จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ไหม มันก็ไม่ได้อีกแหละถ้า การเจ็บไข้ได้ป่วยลำบากทางกายใจมันก็ยังมีอยู่ก็สรุปแล้ว ก็คือการติดข้องอยู่กับ ความคาดหวังแบบทางโลกเนี่ย มันไม่ใช่ที่ปลอดภัย เนี่ยมันไม่ใช่ที่ปลอดภัย อันนั้นแหละก็คือเราเห็นว่ามันไม่ใช่ที่ปลอดภัยพึ่งพ่อแม่มันก็ไม่ปลอดภัยพึ่งใครใครก็ไม่ปลอดภัย พึ่งสิ่งที่เคยมีเคยเป็นอยู่มันก็ไม่ปลอดภัยมันมีทางเดียวที่ปลอดภัยก็คือเนี่ย ทางที่พุทธเจ้าบอกว่ามันมี ทางพ้นทุกข์อยู่ เนี่ยไม่มีทางพ้นทุกข์อยู่นั่นแหละ เราก็มาทางที่พระองค์บอกโดยที่ว่า คือ คนที่เคยรู้จักอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาก็มีชีวิตดำเนินไปแบบของเขาแล้วก็ล้วนแต่ว่าเป็นไปตามกรรมที่เขา เจตนายินดีพอใจ
ใจมัน ใจมัน มันอยู่แต่ มัน
มันนี่อย่างนี้ล่ะ
มันกับมัน เนื้อเสียนะ
มันกะมันเอ้าเดี๋ยวหลวงพ่อเบิ่งก่อนมันต้องสุกไป เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนที่ได้หิวเลยจี
แม่จ้า
เนี่ยนะก็คือว่า <coughs> การเดินในเส้นทางนี่ เราต้องมุ่งมั่นมีความเด็ดเดี่ยวเรื่องการ จิตใจอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องย้อนดูว่าเฮ้ย กูก็เกิดมานานกูก็ติดใจพอใจยินดีในอะไรต่างๆอยู่ตรงนั้นก็คือมันก็เป็นปัญหามันต้องคิดอย่างนี้คือ พอใจติดใจในอะไรอยู่เนี่ยคือมันก็เป็นปัญหาตรงนี้ของเรา ฉะนั้นก็การที่ว่า ยังจะพอใจยินดีในอะไรอะไรอยู่ ให้มองเห็นว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นโทษภัย ในเส้นทาง มันทำให้ล่าช้าแค่นั้นหรอก ก็ยินดีพอใจนี่แหละคือมันทำให้ล่าช้า ยินดีพอใจ มันก็ เกิดเพราะว่าไม่เข้าใจนี่แหละมันยังสงสัย มันก็ยังพอใจที่จะค้นหามันคืออะไรยังไง นี่ก็คือปัญหาของทุกคนก็คือปัญหาของนักปฏิบัติฉะนั้นก็คือมันก็ต้องผ่านตรงนี้ให้มันได้ ให้เห็นว่าความพอใจยินดีหรือว่าสงสัยเนี่ยมันเป็นโทษ มันจะได้ไม่ติดข้องตรงนี้มันจะได้ไม่แช่อยู่นาน ปล่อยให้มันผ่านไปได้มันก็จะมีแต่ มันมีแต่ สภาพรู้อ่ะ คือรู้อย่างนั้นรู้อย่างที่รู้นั่นแหละประมาณนี้นะ อดีตอนาคตมันก็ไม่ใช่อดีตอนาคตคือในการรู้นะมันจะมีแต่ รู้อย่างนั้นอย่างนั้นแหละรู้อะไรก็มันรู้อย่างไหนก็ไม่มันก็ไม่มีบอกหรอกนะแต่ว่าก็ต้องใช้คำว่ามันรู้อย่างนั้นอย่างนั้นของมันนะ แล้วก็แล้วไปอย่างเงี้ย เพราะความยินดีเราเคยบอกแล้วว่ายินดีพอใจนั่นแหละคืออวิชชาเห็นไหม ฉันทราคะเนี่ยฉันทราคะเนี่ยมันคืออวิชชา มันคืออวิชชานั่นแหละเขาเรียกหัวหน้าจะบอกว่าหัวหน้ามันก็ไม่ใช่มันคืออวิชชาดีๆนั่นแหละคือยินดีในขณะจิตนั้นนะในขณะจิตนั้นน่ะมันเกิดความยินดีขึ้นมา คือเวลาพูดคุยอะไรกับใครเนี่ย ความอยากเนี่ย ความอยากมันจะสามารถรู้ได้ด้วยคำพูด การพูดจากัน เห็นไหม เพราะการ ก็ดังมันก็มี ในหลักธรรมอยู่ว่า ผู้คนเนี่ยมันจะรู้จักกันได้จะเข้าใจกันได้ ก็ต้อง คุกคีนะ คุกคีในหน้าที่การงานคุกคีในการสนทนา ทีนี้การสนทนาหรือว่าการ อยู่ใกล้ชิดกันนี่แหละคือมันคือการคุกคีมันก็จะได้รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นยังไง มีความอยากมากน้อย มันก็จะได้รู้ นี่แหละก็คือมันไม่ใช่ว่า เป็นการคอยจ้อง จับผิดเท็จอะไรต่างๆแต่มันรู้ได้คือมันรู้โดยที่ไม่ต้องคิดแต่มันรู้ได้เข้าใจไหม มันรู้เลยว่านี่มันเป็นความอยากหรือไม่ใช่ความอยาก มันเป็นความโกรธหรือไม่ใช่ความโกรธเป็นความหลงหรือไม่ใช่ความหลง มันรู้ได้
หลวงพ่อสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า หลวงพ่อหนูมาปุ๊บ หลวงพ่อกำลังเห็นว่าหนูจะกินมัน
เขากลับหมดหรือยัง มีใครอยู่สนามไหม แค่ว่ากลับไปนะ
ไม่มีจ้ะ กลับแล้วจ้ะ
เหรอ กินไหมกินมันกันไหม
จ้า